ครับวันนี้ มี พี่หนานมาช่วยงานหลวงปู่ หนานสายันกับพร้อมด้วยน้องๆเหมียวทำสุพรรณหงส์ตอนนี้ประกอบโครงแล้ว ประกอบโครง เขาเรียกว่าจะใช้เหล็กเชื่อมเอา ปรากฏว่า ช่างเชื่อมป่วย ต้องรออีกสัปดาห์หนึ่งไม่ทันแล้วรอสัปดาห์หนึ่งก็กระทงเสร็จ ก็เลย ใช้ไม้ ใช้ไม้ ซึ่งเป็นงานที่พี่หนานสายันถนัดอยู่แล้ว งานไม้ ก็เลยเข้ามาช่วยงานเดี๋ยวบ่ายๆนี้ก็เสร็จแล้วตอนนี้กำลังประกอบโครง เดี๋ยวพี่หนานตอนนี้ ช่างที่มีประสบการณ์รู้งาน บอกครั้งเดียวทำได้สำเร็จเรียบร้อย ไม่ต้องห่วงแต่ว่าต้องช่วยกันจับช่วยเจมเดี๋ยวปู่ช่วยงานก่อนเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงมาครับ ครับตอนนี้ก็กำลัง ประกอบขึ้นมา หนึ่งข้างแล้ว หนึ่งข้างแล้วเดี๋ยวรออีกด้านหนึ่งเนาะ ก็รอดูไปนะครับ ว่าจะออกมาสวยสดงดงามขนาดไหน เป็นงานสำหรับดูกลางคืนเดี๋ยวกลางคืนจะดับไฟใส่ ตอนนี้งาน งานระหว่างทำก็จะประมาณนี้ก่อนเนาะ ครับวันนี้ก็มีคุณโยมแก้วพาศรีวิชัย มาร่วมทำบุญวันนั้นโชคดีที่ผ่านมาได้มาขอขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดปงชัยครับได้โชคดีวันนี้มาร่วมทำบุญด้วยก็ขออนุโมทนาสาธุ สาธุสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพระลัง ครับตอนนี้ก็ขึ้นเป็นรูปเป็นร่างเป็น รูปทรง เดี๋ยวก็จะนำไป ตั้งอยู่หน้าป้าย พุทธสถานวัดปงชัย ยามค่ำคืนก็จะประดับไฟอีกครั้งหนึ่งครับเป็นงานดูกลางคืนเนาะลอยกระทงกลางคืน เอ่อจะทำก่อนเรือสุพรรณหงส์ สุพรรณหงส์นำพาทุกท่านที่ร่วมบุญ สู่ ดินแดน อันสงบสวงสวรรค์ ครับซึ่งเป็นประเพณีทางเหนือก็จะมีการ ลอยกระทงล่องสะเปาซึ่งเป็นประเพณีไทยอันนี้หลวงปู่จะทำไว้เพื่อ ท่านยามค่ำคืนประดับไฟ ส่องสว่าง ระหว่าง สีมืดท้องฟ้ามืดกับ สว่างของเรือสำเภา เรือสุพรรณหงส์ ก็จะเห็นสวยงาม เดี๋ยวรอติดตามชมในยามค่ำคืนเนาะตอนนี้คลิปนี้ก็ ยุติไว้เพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุขสาธุ ครับตอนนี้ก็นำมายัง ซุ้มป้าย ซุ้มป้ายหน้า พุทธสถานวัดปงชัย ก็จะ ติดตั้งไว้ตรงนี้ ในยามค่ำคืนก็จะเดี๋ยวประดับไฟ อีกครั้งหนึ่งนะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอ ให้ดูได้ชมกันไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ ในคลิป ในยามค่ำคืนขออนุโมทนาสาธุ